เรียนกันเลยไหมคะ
นั่นนะเบ ส
เรามาเริ่มเรียนกันเลยไหมคะ คำศัพท์คำแรก alarm clock แปลว่าอะไรคะลูก
ตา จาดิกา
นาฬิกาปลุกไงลูก ต่อไปนะคะคำว่า blanket แปลว่าอะไรคะ
ให้แขกป้าป้าป้าหุมค่ะ
ผ้าห่มค่ะ ต่อไป curtain แปลว่าอะไร ผ้าอะไร
ผ้าต่าง
ผ้าอะไร
ผ้า
ผ้าม่าน
บ้าน
window แปลว่าอะไรคะ window แปลว่าอะไรลูก
ผ้าต่าง
เก่งมากค่ะ แล้ว door ล่ะ door แปลว่าอะไรคะ
ประตู
ประตูคำว่า pillow แปลว่าอะไรคะลูก
หมอน
วายหมอนใช่ไหมคะ แล้วก็ <coughs> คำไหนอีกนะ แฟนแปลว่าอะไรลูก แฟน
แผ่นพัดลมแต่ว่า
ลม
ของเราเป็นแผ่น
แล้ว mirror แปลว่าอะไร
น่าจะตก
กระจก
อันนี้มีดิอันนี้มีขนม
mattress บ้านเรามีไหม
นี่ค่ะ
mattress แปลว่าฟูกใช่ไหมคะ
อันนี้ที่ใส่รองเท้านี้ใส่รองเท้าเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่ใส่รองเท้า มันเป็นโต๊ะบนหัวเตียงนอนบ้านเราไม่มี
อันนี้ใครมี
คนอื่นมีแต่บ้านเราไม่มี เพราะว่าเราไม่มีเตียงนอน เราไม่มี bed ต่อไป pillow แปลว่าอะไรลูก
ผ้าห่ม
pillow
หมอน
หมอน เก่งมากค่ะ
หมอน
ต่อไป
หมอน กัน
fork แปลว่าอะไรคะ คุณแจซอนดูก่อน
มีตัด
fork แปลว่าอะไร
เพราะก็ว่า
แปลว่าอะไร
อะไรน่าไม่รู้อ่ะ
อ้าว fork แปลว่าอะไรดูดีๆดิ fork แปลว่าอะไรนะ
ไม่รู้มั้ง
ไม่รู้มั้ง ไม่รู้เลยเหรอคะ
ค่ะ
งั้นเลิกสอนดีกว่าถ้าไม่รู้
รู้
อะไร fork
ท่อม
ชอบ แล้ว spoon แปลว่าอะไรคะ
คุณภาพทอนทอนทอน
พอละ